สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูในช่วงรีวิวของเล่นน่ากินนั่นเองนะคะ นักเรียนดูบนโต๊ะสิคะวันนี้ครูมีอาหารเต็มโต๊ะเลย แต่ว่ากินไม่ได้ค่ะนักเรียนนะคะ สิ่งที่ครูจะมารีวิววันนี้ของเล่นชิ้นนี้ครู pre-order มาราคาประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะคะ เพื่อนักเรียนโดยเฉพาะเลยนะคะ เรามาดูชิ้นแรกที่ครูอยากจะนำเสนอค่ะ เป็นชิ้นนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ ชิ้นนี้ค่ะ ใครเคยกินบ้าง คืออะไรนะสีขาวๆมีไส้ด้วยก็คือซาลาเปานั่นเองอ่าซาลาเปาในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า a bun B U N bun นะคะ แปลว่าซาลาเปา แล้วใครบอกครูได้บ้างว่าซาลาเปาของครูเนี่ยมีสีอะไรคะนักเรียน สีขาวเก่งมาก สีขาวภาษาอังกฤษนะคะ เราจะออกเสียงว่า white white มีตัว W H I T E อ่านว่า white แปลว่า สีขาวค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ยที่ทานคู่กับซาลาเปา ใครรู้บ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ ก็คือขนมจีบ เห็นไหมคะ ขนมจีบครูน่ากินมากเลย ลูกโตๆเลยค่ะนักเรียน ขนมจีบเนี่ยนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า dumpling dumpling นะคะ ขนมจีบครูสีอะไรคะ สีเหลืองใช่แล้ว สีเหลืองภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า yellow yellow นักเรียนออกเสียงตามครูค่ะ yellow และสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ Y E L L O W yellow แปลว่า สีเหลืองค่ะนะคะ ต่อไปก็คือ อันนี้เป็นขนมหวานใครรู้บ้างว่ามันคืออะไรคะนักเรียน อันนี้ก็คือพายขนมพายนั่นเองค่ะพายนะคะพายเนี่ยครูที่ที่ครูจะให้สังเกตก็คือท็อปปิ้งค่ะท็อปปิ้งข้างบนนักเรียนเห็นไหมคะว่าท็อปปิ้งของพายเป็นสีอะไรเอ่ย สีแดงใช่แล้วนะคะ สีแดงในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะออกเสียงว่า red red นักเรียนออกเสียงตามครูค่ะ red สะกดด้วยตัว R E D red แปลว่าสี แดงเก่งมาก เราได้ไปแล้ว สาม สีใช่ไหมคะ สีขาว สีเหลือง สีแดง และต่อไปค่ะ สีอะไรเอ่ย อันนี้ก็คือเกี๊ยวซ่าค่ะนักเรียน เกี๊ยวซ่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกเหมือนกับขนมจีบเลย เพราะว่าทำมาจากเกี๊ยวเหมือนกัน เราจะเรียกว่า dumpling เหมือนกันนะคะ เกี๊ยวซ่าของครูสีอะไรคะนักเรียน สีเขียวใช่แล้ว สีเขียวในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า green นักเรียนออกเสียงตามครูค่ะ green สะกดด้วยตัว G R E E N green แปลว่าสีเขียวค่ะ เก่งมากนะคะ ต่อไปค่ะ เอาอะไรดีนะ อ่ะ อันนี้ดีกว่า เป็นสิ่งที่ครูชอบมากเลยของชิ้นนี้นะคะ ก็คืออะไรคะ ใครรู้บ้าง สีส้มๆ มีเส้นขาวๆ น่ากิน น่ากิน เป็นของสด กินสดๆ จะอร่อยมากนะคะ ก็คือ salmon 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 เป็นปลาชนิดหนึ่งนะคะ แซลมอนครูสีอะไรคะนักเรียน สีส้ม ใช่แล้ว แซลมอนสีส้มในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เราจะออกเสียงว่า orange นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ orange orange สะกดด้วยตัว O R A N G E orange แปลว่าสีส้ม นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปยังคงเป็นของคาวอยู่ ครูอยากกินโจ๊กค่ะ มีโจ๊กเช่นกัน อ่า นี่ เห็นไหม โจ๊กครูเนี่ยใส่ชามอยู่นะคะ อันนี้คือโจ๊กหรือข้าวต้มเนี่ย อ่ะ เป็นข้าวต้มค่ะนักเรียน ข้าวต้มหน้าอะไรเอ่ย ใครบอกครูได้บ้างคะ มีกุ้ง มีเห็ดหอม น่ากินมากๆเลย เราลองมาดูนี่ค่ะโจ๊กค่ะ โจ๊กที่ครูอยากกินค่ะ โจ๊กชิ้นนี้นะคะ ถ้วยนี้ ชามนี้ โจ๊ก ชามนี้เป็นหน้าอะไร ไข่เยี่ยวม้า อ่า อร่อยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ครูจะนำเสนอก็คือ โจ๊กเนี่ยมันใส่ชามอยู่นะคะ ชามในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า bowl bowl แปลว่าชาม นั่นเอง ทีนี้นักเรียนลองสังเกตสิคะว่า ชามใส่โจ๊กครูมีสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ ชามใส่โจ๊กมีสีดำ สีดำในภาษาอังกฤษ เราจะออกเสียงว่า black นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ black black สะกดด้วยตัว B L A C K black แปลว่าสีดำ เก่งมากค่ะ ต่อไปกันเลยไม่รอช้านะคะนักเรียนไม่รอช้าเลย ต่อไปเป็น อืม รู้สึกกระหายน้ำแล้วอะนะคะ ครูก็เลยนี่ค่ะ หยิบน้ำอัดลมขึ้นมากิน อ่า น้ำอัดลมค่ะนักเรียนในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า soda S O D A soda แปลว่าน้ำอัดลมทุกชนิดเลยค่ะ เราจะออกเสียงว่า soda อืม ใครบอกครูได้บ้างนะว่า ฝาโซดาเนี่ย ฝาน้ำอัดลมมันมีสีอะไรคะนักเรียน สีฟ้าเก่งมากนะคะ ฝาน้ำอัดลมเป็นสีฟ้า สีฟ้าในภาษาอังกฤษ เราจะออกเสียงว่า blue นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ blue มีตัว B L U E blue แปลว่า สีฟ้า อ่ะ ต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปยังอยู่ในซึ้งนี้ ดูซิว่ามีอะไรคะนักเรียนเป็นของหวานค่ะ ก็คือ มันหวานนั่นเองนะคะ มันหวาน เอ๊ะ มันหวานภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า sweet potato แปลว่ามันหวานนะคะ สีอะไรเอ่ย ของเล่นชิ้นนี้เนี่ยสีอะไรคะ สีชมพู อ่ะ สีชมพูภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า pink นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ pink มีตัว P I N K อ่านว่า pink pink แปลว่าสีชมพูค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้สุดแล้ว ต่อไป ครูอยากกินของหวานค่ะนักเรียน ครูขอเป็นชิ้นนี้ อ่า ใครเคยกินบ้าง อันนี้คืออะไรคะ โดนัท อ่า โดนัทในภาษาอังกฤษเราเป็นเรียกทับศัพท์เลย เราจะออกเสียงว่า donut donut โดนัท ลองดูซิของครูเป็นสีอะไรคะนักเรียน สีน้ำตาล อ่า สีน้ำตาลในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า brown นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ brown สะกดด้วยตัว B R O W N brown แปลว่าสีน้ำตาล อ่า ต่อไปกันเลยค่ะ สีสุดท้ายแล้วนะคะ สีสุดท้ายนะคะ และไม่ท้ายสุด ครูขอเป็นของหวานกินตบท้ายแล้วกันนะคะ สิ่งที่ครูจะกินก็คือ ทาดา อะไรคะนักเรียน ไอศครีม อ่า ไอศครีมนะคะ เราก็เรียกเป็นทับศัพท์เหมือนกันในภาษาอังกฤษ เราจะออกเสียงเลยว่าไอศครีมนะคะ ไอศครีมที่ครูเลือกมาเนี่ย เป็นรสอะไรเอ่ย บลูเบอร์รี่ค่ะ สีอะไรคะนักเรียน สี ม่วง สีม่วงในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า purple purple นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ purple แปลว่าสีม่วงค่ะ เราจะสะกดด้วยตัว P U R P L E อ่านว่า purple แปลว่าสี ม่วง เก่งมากค่ะนักเรียนปรบมือให้ตัวเองค่ะ วันนี้ครูก็รีวิวทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาดูเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าอาหารครูเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะคะ ดูเพิ่มเติม อ่ะ ไอศครีมครูมีตั้งสามสีแน่ ไอศครีมรสสตรอเบอรี่สีอะไรคะนักเรียน สีชมพูภาษาอังกฤษก็คือ pink ไอศครีมรสมะนาว สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษก็คือ green นะคะ ต่อไปเอาอะไรดีนะ cookie cookie สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็คือ brown brown นะคะ ต่อไปนี่ค่ะเหมือนกันเลย chicken ไก่เลยนี่นะคะ ไก่ก็คือ brown สีน้ำตาล อ่า ต่อไปอะไรอีกดีนะ นี่ค่ะ ขนมค่ะ สีอะไรห่อด้วยใบตอง สีเขียว สีเขียวในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า green green นะคะ สีเขียว มีอะไรอีก อ่า ชิ้นนี้ดีกว่า น่ากินไหมคะ ก็คือ พิซซ่า พิซซ่าส่วนใหญ่เป็นสีอะไรคะนักเรียน สีเหลืองเก่งมาก สีเหลืองในภาษาอังกฤษก็คือ yellow อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไปขอเป็น นี่ค่ะนักเรียน ลูกชิ้น ลูกชิ้นข้างนอกเป็นสี white เป็นสีขาวค่ะ white สีขาว ข้างในเป็นสี ข้างในเป็นสีอะไรคะ สี orange สีส้มนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ขอเป็น อันนี้เลย สุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย กินกับน้ำเต้าหู้ ปลาท่องโกค่ะ ปลาท่องโก อ่า สีอะไรคะนักเรียน สีออก เหลืองๆเนาะ เหลืองๆ ครูให้เป็นสีเหลืองแล้วกันอ่ะ แทนสีเหลือง ในภาษาอังกฤษก็คือ yellow อ่า เก่งมากค่ะนักเรียน วันนี้เราก็ได้เรียนรู้สี color สีต่างๆไปแล้ว และได้รีวิวอาหารที่น่ากินไปแล้วนะคะ ชั่วโมงต่อไปครูจะมีรีวิวอะไรมาให้นักเรียนได้ดู รอติดตามกันชั่วโมงต่อไป ชั่วโมงนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย